คืนพรุ่งนี้ค่ำคืนแห่งพระราหู เทพผู้เปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี เทพแห่งโชคลาภความร่ำรวย คืนวันพุธที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้ โดยมีคติความเชื่อว่าการบูชาพระราหูสามารถช่วยลดผลกระทบทางลบในชีวิตได้ โดยจะทำพิธีบูชาในคืนวันพุธกลางคืน การบูชามักประกอบด้วย การถวายของดำแปดอย่าง ซึ่งเป็นเลขแห่งพระราหู และทำการสวดมนต์บทบูชาพระราหู ผู้ศรัทธาสามารถเข้ามาสักการะบูชาองค์พระราหู โดยมีบริการเทียนฟรีได้ตลอดทั้งวัน และจะมีพิธีบวงสรวงพระราหูในช่วงค่ำ พิธีบูชาเสริมดวงเสริมบารมี เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี ปรับสิ่งที่ดีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สามารถเข้าร่วมพิธีได้ฟรี โดยมี Master Best อาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดี เป็นเจ้าพิธี ผู้ศรัทธาร่วมถวายของไหว้แปดอย่าง เทียนพระราหู และแผ่นทองคเนศสุวรรณโนประทับราหู ร่วมบุญพันละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เสร็จพิธีส่งแผ่นทององค์คเนศสุวรรณโนให้แก่ผู้ศรัทธา เงินทำบุญทั้งหมดนำไปต่อยอดบุญ สะสมเพื่อจัดสร้างอุทยานพระพิฆเนศมหาเศรษฐี จังหวัดชัยภูมิ สักการะพระราหูได้ตลอดทั้งวัน และสามารถเข้าร่วมพิธีได้ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป เข้าร่วมพิธีได้ฟรี โอมรามราหเวนามหะ